องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อให้คนไทยได้รับบริการโทรคมนาคมที่ทันสมัยจากการให้บริการโทรศัพท์พื้นฐานในระยะแรกของการเป็นองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย ต่อมาได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาให้บริการที่หลากหลายรูปแบบเพื่ออำนวยความสะดวกในการติดต่อสื่อสารทั้งของภาคประชาชนและภาคธุรกิจ ปี 2533 เปิดบริการโทรศัพท์ทางไกลฟรี 088 บริการสื่อสารข้อมูลโครงข่าย DataNet บริการโทรศัพท์ติดตามตัว โฟนลิงก์ และเพจโฟน บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่คลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ รวมทั้งเปิดให้บริการโทรศัพท์สาธารณะที่สามารถโทรภายในท้องถิ่น ทางไกลในประเทศ และทางไกลกับมาเลเซีย ต่อมาในปี 2534 เปิดให้บริการโทรศัพท์พกพา โฟนพอยต์ บริการโทรศัพท์สาธารณะแบบใช้บัตร บริการ ISDN หรือบริการส่งข้อมูลเพื่อธุรกิจผ่านดาวเทียม นอกจากนี้ยังได้ติดตั้งสถานีดาวเทียมภาคพื้นดิน วางโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสงตามเส้นทางรถไฟสายหลักของประเทศ เพื่อให้โครงข่ายมีความมั่นคงขึ้น ปี 2536 เปิดให้บริการ ISDN บริการสื่อสารร่วมระบบดิจิตอล บริการประชุมด้วยภาพผ่านวงจรโทรศัพท์ เทเลคอนเฟอเรนซ์ บริการวิดีโอเทค หรือศูนย์ข้อมูลธุรกิจ โครงการพัฒนากิจการโทรคมนาคมในพื้นที่เศรษฐกิจเฉพาะที่แหลมฉบังและมาบตาพุดเทเลพอร์ต พบกับบันทึกของความภาคภูมิใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป